อันนี้นะคะมันมีชั้นบนด้วยนะคะ มานี่ สามารถไป เชื่อมต่อกับ ร้านค้าได้เลยนะคะเมื่อก่อนตรงนี้ร้านค้าเยอะนะคะ แต่เกิดโควิดนะคะก็จะเป็นแบบห่างๆนะคะ การเดินก็จะเดิน ขาเข้าขาออกนะคะเดินสวนกัน ป้าดาไม่รู้ทางไหนนะ ทางออกคือทางนี้ที่จริงป้าดาต้องเดินฝั่งโน้น อ๋อ inner enter นะคะคือเข้าไปข้างในนี้
You know, like I can't stand it.
ก็มาเดินห้างได้ต่อนะคะ มาธนาคารก็มาเดินห้างได้อีก เนาะ นี่นะคะเมกาดอลลาร์อีกแล้ว อุ้ยมีร้านทำผมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อ ก็เตอ
That's the lottery.
อย่า นี่เป็นร้านทำผมสวยนะคะอุ้ยห้องใหญ่มากกว้างขวาง อันนี้ก็เป็นร้านค้าประดาแวะร้านค้านะคะ
I am in no rush.
มีสีทะเล็บนะคะ
We'll start down at the end.
คนไม่เยอะเลยเห็นไหมคะห้าง เดินแทบจะแบบว่านะคะมีแต่ของนะคะ มีคนเดียวอย่างนี้นะคะ มันไม่น่ากลัวเหมือนบ้านเราเนาะบ้านเรานี่แย่งกัน ซื้อแย่งกันกินอ๋อ ชู
Three.
อุ้ยบิ๊กบิ๊ก
Size 8.
เดี๋ยวลองนะคะ จะลองซื้อรองเท้า ดูป้าดาใส่ได้ไหม
Too tight.
โอ้ small yeah no big
Nope,
I think
no big one.
เบอร์8นะ 9 and 10 11
Yeah, but that's this time.
yeah I very big.
I know. Why do you think all mine are like 11 and 12?
<laughs>
Hmm?
ใส่ไม่ได้รองเท้านะคะมันใส่รองเท้านั้นใส่แล้วมันจะอุ่นนะคะมันมีนุ่มๆด้วยเห็นไหมนะคะมันมีนุ่มๆด้วยแต่มันเล็กเกินไปนะป้าดาเท้าใหญ่ ฝรั่งเขาเท้าเล็กๆนะคะ หนู5 บาท นี่เดี๋ยวป้าดาให้ดูใหม่นะคะ ว่ามันนุ่มอย่างนี้นะคะ เขาจะอบเข้าไปในรองเท้าเลยเนาะเออดีนะ แต่มันเป็นเหมือนของเด็กนะ นะป้าดาเท้าใหญ่ไปแปดใส่ไม่ได้อะ ป้าดาต้องใส่เบอร์9เบอร์10นะ อันนี้ก็เป็นการ์ดนะคะ ก็ยังมีการ์ดเยอะแยะมากมายเลย Sorry yeah ซุ่มซ่ามนะคะทำกระป๋องก็หล่นดังเลย <laughs> มีเสื่อด้วยนะคะ เสื่อผืนเล็กๆสำหรับเด็กเล่นเนาะอันนี้มีเสื่อ อันนี้ ไม้ตีจับแมลงวัน จับแมลงปอนะนี่อันนี้มีเทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิตอนนี้ในที่นี้23 องศานะคะ ในนี้ดูนะคะ บัตรเยอะมากนะคะ การ์ดอวยพรนะคะ ขายเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ก็ยังนิยมส่งการ์ดกันนะคะ เขาไม่ได้ไฮเทคเหมือนเราส่งทาง โทรศัพท์นะคะเขายังเขียนการ์ดถึงกัน เนี่ย
$5.
เนี่ย <laughs> แบก นี่เหมือนถุงบ้านเราเลยนะ <laughs> ถุงใส่เสื้อผ้า ถุงใส่ของนะ ใหญ่ของถุงใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็น งานฝีมือเนาะ สวยนะคะ มีฟางด้วยนะคะ เหมือนเชียร์ลีดเดอร์เนาะ <laughs> กระเช้า ของเล่นเด็กๆนะคะ นี่ก็เป็นพลาสติกสีต่างๆ เอาไว้คลุมของนะคะ นานๆนะคะ จะมีสักคนหนึ่งมานะคะ แต่เขาของเขาก็ลดราคาทางนั้นเลยนะ ลดราคา
Mm.
<laughs> อาหารนกนะคะ อาหารก็อาหารนก
I want bird seed anymore.
อาหารนกอาหารหมาเยอะแยะ ช่องนี้ก็เป็นพวกช้อนทัพพีเตาหลิวแก้ว พิมพ์ต่างๆนะคะ นี่หมวกอะไร อ๋อถุงคลุมอาหารนะคะนี่นะ คลุมพวกชามกะละมังเนาะ อันนี้เป็นมุ้งกลางสำหรับอาหาร เหมือนบ้านเราก็ฝาชีครอบเนาะ นี่ก็มี มีดนี่ เยอะแยะนะคะ ก็ของใช้ในครัวแล้วก็ของเด็กเล่นอันนี้สำหรับเป็นหนีบปากถุงพลาสติกนะคะ เวลาเราเปิดขนมเปิดอะไรแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องนั่นเราใช้ตัวนี้คีบก็อยู่เลยนะ แบบนี้นะคะอันนี้เวลาถุงใหญ่ๆนะคะนี่ถุงใหญ่ๆเราก็ใช้คีบแบบนี้เลยนะคะ นี่มีแก้ว นะคะ แก้วกระดาษแก้วพลาสติก <laughs> อันนี้มีถาดสำหรับทำอาหารนะคะ ไว้อุ่นอาหาร แล้วก็ทานได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นผ้านะคะ 9 บาท 5 บาท น้ำยาล้างจาน สเปรย์ปรับอากาศนะคะ อันนี้ที่จับกระทะ นะคะไหนๆก็มาธนาคารแล้วนะคะก็ มาช็อปอีกหน่อยหนึ่ง ยังไม่ได้นะคะมาเดินดูก่อนร้านนี้ยังไม่เคยมานะคะ วัน
Toilet paper holder. Hmm? Do you need one?
I don't know.
You can put it in the bathroom.
<laughs> I not know.
อันนี้เป็น ถุง ใส่เสื้อผ้าเนาะกันฝุ่น โอ้มีทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลยนี่ถังขยะนะแต่เป็นพลาสติกนะคะแต่ดูเหมือนไม้เลย เป็นพลาสติกน้ำไม่รั่วด้วยนะคะ ถอดพลาสติกเอาไปทิ้ง
It throws me off, right? But that's okay. It's no big deal.
Yeah.
So that one is, I will
<laughs> Yeah.
So as soon as I get in and open the, like before I even open the doors, as I put everything on in the morning, I will start these
อือฮึ โอเคนะคะคลิปนี้ก็มาเดินตลาดอีกแล้วนะคะหลังจากมาแบงค์นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดาด้วย มีดอกไม้นะคะ ไปวางที่โต๊ะได้เลย มันจะเป็นชั้นให้เราเลยนะคะเราสามารถเอาไปวางที่บ้านเราได้แล้วเราสามารถเปลี่ยนดอกไม้ได้ตลอดเวลานะคะยกออกได้เลย เนาะ อ๋อนี่เขาเอาไว้วางขาย นะจะซื้อก็ยกแต่ดอกไม้ไปนะคะ อันนี้มีกรอบรูปด้วยอุ้ยแพงเหมือนกันนะกรอบรูป โอ้อันนี้มีกิฟต์นะกิฟต์เหมือนบ้านเราเลย เนาะมีหนังยางมีกิฟต์โอ้หลายแบบ นะคะ อันนี้จะแพงกว่านะคะร้าน$1ถูกกว่านี้นะคะ อันนี้ขนาดลดแล้วนะ2 บาท 3 บาทเนาะ$1ถูกกว่านะคะคล้ายๆกันนะคะของจะเหมือนกัน ของที่ไหนก็จะเหมือนกันแต่$1นี่ถูกสุดนะคะอันนี้ลดราคาแล้วอู้แต่อันนี้3 บาทหรือว่า99 3 บาท99ก็4 บาทนะคะแพงนะคะดอลลาร์แค่บาทหน่อยๆบาท25บาท50นะคะ ถือว่าแพงกว่านะคะ อุ้ยมีพระพุทธรูปเหมือนของเราเลยนะ แต่นี้น่าจะเป็นสายทาง เนปาลนะคะ อันนี้ผ้าพันเข่า พันข้อมือนะคะบาทกว่าบาท50ติดเหมือนลดราคาแต่ที่จริงน่าจะเป็นราคาเดิมของเขาแหละนะ ดาว่านะคะถุงเท้าก็เยอะ โอ้ยมีกางเกงในด้วย2 บาท2 บาทก็50 กว่าบาทนะคะเนี่ย ถูกกว่าบ้านเรา บางอย่างบ้านเราก็ถูกกว่า โอเคนะคะคลิปนี้นะคะถ้าอันนี้เป็นคือสายช่างแล้วอันนี้ก็เหมือนร้าน$1เหมือนกันเนาะ นะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าผู้คนเงียบมากนะ โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ